ว่าเขาจะสอบได้ไหม เขาจะสอบผ่านไหม เขาจะตอบได้ไหมอย่างเงี้ย เราก็ลุ้น อันเนี้ยขนาดแบบเป็นญาติเรานะ เราเองก็ลุ้นเวลาที่แบบพี่เราสอบ น้องเราสอบอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่เรารู้จักสอบ คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเราไปสอบ เราก็ยังลุ้นกับเขาเลย แล้วก็ตื่นเต้นแบบเวลาเขากลับมา หรือเวลาเขาสอบเสร็จก็แบบทำข้อสอบได้ไหม เป็นไงบ้าง ข้อสอบยากไหม พอได้ไหมอย่างเงี้ย คือทุกคนก็จะตื่นเต้นกันไปหมด ขนาดคนไม่ได้สอบ คนรอบตัวเราอะยังตื่นเต้นเลย หรือเราเป็นคนรอบตัวเขาอะเรายังตื่นเต้นเลย แล้วนับประสาอะไรอะคนที่แค่เข้าห้องสอบอะก็ตื่นเต้นแล้ว แค่แบบตอบข้อกาข้อเขียนนะ ตื่นเต้นแล้ว นี่ขนาดว่าแบบเราไม่ต้องตอบคำถามใครที่แบบเป็นวาจา นอกจากบางสิ่งบางอย่างที่กรรมการถามอะแค่นั้น แต่ถ้าไปสอบห้องสอบสัมภาษณ์อะมันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่มันมากกว่านั้นอะเพราะว่ามันมีแบบเพื่อนที่ไปนั่งรอหน้าห้องสอบด้วย และการสอบสัมภาษณ์อะมันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องตอบคำถามให้มันถูกอะมันก็คือทุกอย่างหลายๆอย่างอะมันคือหลายอย่างรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกการแต่งกายความมั่นใจเอกสารที่เตรียมไปรวมไปถึงแบบว่าไหวพริบหรือการตอบยังไง นอกจากจะถูกต้องแล้วก็ถูกใจกรรมการด้วยอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่แบบมันรวมหลายอย่างมากๆ แต่ว่าถ้าเราแบบแค่เข้าไปสอบข้อเขียนอะแค่เราแต่งตัวเรียบร้อยอะแล้วเราก็ไม่ต้องอะไรกับใครมากมาย แล้วก็แค่แบบว่าทำข้อสอบ ให้เต็มที่หลักๆอะแค่นั้น หรือว่าบริหารจัดการเวลาให้มันได้แค่นั้นอะส่วนเรื่องการพูดคุยอะมันแทบจะไม่มีอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีปัญหาหรือว่ากรรมการไม่เดินมาถามอะไรเราที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเขา คือเราอาจจะกรอกไม่ครบถ้วนหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะคะสอบสัมภาษณ์มันหลายอย่าง มันก็จะทำให้คนตื่นเต้นมากยิ่งกว่าเดิม แค่เราแบบ ไปนั่งหน้าห้องสัมภาษณ์ก็ตื่นเต้นแล้ว ตื่นเต้นแต่เขาให้นั่งรอ แล้วเราก็จะคิดอยู่ในสมองแบบเยอะมาก แค่เราเห็นเพื่อนเราก็แบบว่า อุ๊ยคนนั้นแบบดูดีจังเลย อุ๊ยเสื้อคนนั้นสวย อุ๊ยคนนั้นแต่งตัวดี อุ๊ยทำไมเขาแต่งตัวดีกว่าเราจังเลย เอ้ยทำไมคนนั้นเขาแบบถือเอกสารมาเยอะจังเลยอย่างเงี้ยทำไมเราแบบมีแค่นี้เอง เอ๊ะ เอกสารเราเยอะไปไหม ทำไมของเขามีแค่นั้นแค่นี้ คือเปรียบเทียบทุกสิ่ง คือนอกจากที่มองเห็นแล้วมันยังมีในสมองด้วยที่แบบว่าเราคิดแล้วก็จินตนาการไปเอง อย่างเงี้ย คือแบบไอ้รู้อะไรอยู่ในสมองเต็มไปหมด แล้วก็คิดถึงแบบคำพูดที่คนออกมา จากห้องสัมภาษณ์เขาก็ออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็สับสน ไปหมด เอ้ยเขาจะถามแบบเดียวกันไหม ถ้าเขาถามเราแบบนี้เราจะตอบอะไร หรือกรรมการจะถามอย่างอื่น กรรมการดุไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันเยอะ แล้วก็บางคนก็จะกลัวสคริปต์ที่ว่าเราเตรียมไปแล้วจะลืม หรือบางคนอ่ะไม่เตรียมไปเลย ไม่เตรียมสคริปต์ไปแล้วพอถึงเวลามันตื่นเต้นแล้วมันก็ลืมแม้กระทั่งแบบ วุฒิการศึกษาบางทีเราก็ลืมนะว่าเราจบ ชื่อเต็มๆอะไรมหาวิทยาลัยอะไรบางคนก็ยังลืมเลยไม่รู้ว่าจะลำดับอะไรก่อนหลังประวัติตัวเองเนี่ยบางทีก็ลืมพูด ประวัติตัวเองแบบการทำงานหรือว่า มหาวิทยาลัยบางทีก็ลืมพูดความสามารถพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราเตรียมอ่ะ บางทีอ่ะเตรียมไปแล้วก็ลืมนะคะเพราะว่าสติหลุดบางคนถึงขนาดแบบว่า คิดไม่ออกเลยมันตื่นเต้นจนแบบกรรมการถามแล้วแบบหูดับ หูดับแล้วก็คือ ไม่รู้ว่ากรรมการถามอะไร แล้วบางคนอ่ะหูไม่ดับคือมันเข้าไปแต่ว่าสมองไม่ประมวลผลแล้วก็ไม่รู้ว่ากรรมการถามอะไรต้องการคำตอบแบบไหนอ่ะ แล้วกลายเป็นว่าตอบไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนมันแบบมันสตันไปอ่ะแล้วก็แบบ ไม่รู้จะตอบอะไรแล้วบางทีอ่ะเขาเรียกว่า แบบเวลาตอบกลับไปคืนแล้วตอบคนละเรื่องอ่ะพยายามที่จะตอบอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ากรรมการถามว่าอะไรเพราะว่ามันรวนทั้งที่ได้ยินเสียงแต่ว่าตีความไม่ได้เพราะมันตื่นเต้นอย่างเงี้ยนะคะหลายคนเป็นเรามีวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้าง เรามีความ ระงับความตื่นเต้นของเรายังไงได้บ้างใครมีประสบการณ์ในการสอบสัมภาษณ์ก็มาแชร์บอกคนที่เตรียมไปสัมภาษณ์ได้หรือว่า ใครที่เคยสัมภาษณ์งานแบบว่าหลายๆงานแล้วทำยังไงแล้วอะได้ผลดีทำให้ช่วยลดความตื่นเต้นน่ะก็สามารถที่จะเอามาแชร์กันได้นะคะเราเคยเห็นแบบว่าบางคนบอกว่าเวลาที่เราตื่นเต้นอ่ะให้เราแบบตะโกนออกมาแบบ เฮ้อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้เฮ้อะไรอย่างเงี้ยให้แบบเสียงดังๆแต่ตอนที่ก่อนเราจะลงจากรถอ่ะเราพูดได้ไงแต่เวลาที่แบบเราไปอยู่หน้าห้องสอบแล้วคุณจะพูดคำนั้นเสียงดังๆแบบมันก็ไม่ได้ไงนั่นแหละมันก็ไม่ได้มันมีแต่ว่าเราต้องนิ่งอ่ะคล้ายๆนั่งสมาธิแบบ การที่เราให้ทำให้เรามีสมาธิอ่ะมันไม่ใช่แค่นั่งสมาธิมันไม่ใช่แค่การนั่งเงียบๆคนเดียวและการที่เราแบบไปนั่งสอบสัมภาษณ์อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีคนคุยกันมีคนถามการเรียกชื่อกันหรือว่าออกมาเล่าสิ่งที่แบบว่าไปสัมภาษณ์ออกมาอย่างเงี้ยมันแบบมันมีเสียงเยอะแยะมากมายอ่ะเราฟังได้นะอันที่แบบเขาออกมาแล้วเขาพูดว่าอะไรอ่ะ แล้วเราก็ฟังแนวคำตอบได้แต่ไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนเขาทุกอย่างแต่เพราะว่าถ้าเราอ่ะตอบเหมือนเขากรรมการก็จะรู้ว่าอ๋อเขาออกมาบอกแล้วเราก็ตอบแบบนั้นอะไรเงี้ยบางทีอ่ะมันคล้ายได้หรือว่ามันเป็นแบบความหมายหรือ คำตอบที่ มันไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องยกตัวอย่างหรือว่าตอบแบบเขาทุก ทุกอย่างอ่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแบบเป๊ะๆอ่ะเราสามารถที่จะสร้างสรรค์ให้มันดีกว่าเดิมได้หรือแบบว่า ต่อยอดอย่างเงี้ยให้มันดีกว่าเดิมหรือว่าให้มันยกตัวอย่างอะไรที่แบบมันดูเป็นไปได้แล้วก็สมบูรณ์กว่าเดิมมากยิ่งขึ้นนะคะแต่แนวโน้มเลยนะคะว่าคำถามสัมภาษณ์จะเป็นคำถามที่ถามเรื่องเดียวกันนะคะแต่อาจจะพลิกแพลงคำถามเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าเรารู้ในเรื่องของภูมิรู้เรื่องนั้นๆมากน้อยแค่ไหนประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันก็จะทำให้กรรมการให้คะแนนง่ายหลักๆแล้วการสัมภาษณ์งานเขาจะวัดอะไร บ้างเนี้ยเขาก็จะวางกรอบมาแล้วอันเนี้ยเอาจากประสบการณ์ของตัวเองเลยอะเวลาที่เราจะสัมภาษณ์งานเนาะเวลาเราเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะเตรียม คำถามที่ใช้ในการสัมภาษณ์เราก็ต้องดูว่าตำแหน่งเนี้ยควรที่จะถามอะไรนะคะเราก็ต้องดูว่าองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่เราไปสมัครอะเป้าหมายคือเขาต้องการคนแบบไหนเข้าไปทำงานนะคะหนึ่งแหละมันต้องมีทักษะประสบการณ์หรือความรู้ที่เคยทำงานมาหรือว่ามีความสามารถพิเศษที่สามารถช่วยให้การทำงานในตำแหน่งนั้นอะมีประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้คืออันนี้คือหลักแล้วนะคะสองก็คือแบบว่าการที่เรามีทัศนคติที่เกี่ยวกับตำแหน่งนั้นนะคะกับการปรับตัวกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเรามีความสามารถในการปรับตัวยังไงนะคะในความที่อาจจะเป็นจุดที่มันเป็นแบบ ความแตกต่างเนาะให้ในองค์กรนั้นมันแล้วแต่นะว่าองค์กรนั้นอะปกติแล้วอะเขาจะมักจะเจอปัญหาแบบไหนเขาก็จะชอบเอาปัญหาเหล่านั้นอะมาตั้งว่าถ้าเกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราอะเข้ามาใหม่แล้วเราจะมีวิธีการปรับตัวยังไงให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานที่มีความแตกต่างหลากหลายอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะดูแบบว่าทัศนคติด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จะดูในเรื่องของการแก้ปัญหาเวลาที่มีปัญหากับการทำงานหรือกับเพื่อนร่วมงานหรือความไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาก็อาจจะถามในมุมนี้นะคะเพื่อที่จะดูว่าเราอ่ะเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดีในระดับไหนประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูว่าตำแหน่งที่เราไปสมัครมันคือตำแหน่งไหนนะคะและความคาดหวังของเขาในตำแหน่งนี้มันน่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะแต่หลักๆแล้วก็จะคล้ายๆกับที่บอกไปเลยนะคะเป็นหลักๆที่เหลือก็คือเขาก็จะถาม ความรู้ทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเหล่านี้นะคะหรือว่าจะเป็นกฎระเบียบหรือว่านโยบายที่แบบว่า สอดคล้องกับการทำงานของหน่วยนี้นะคะของหน่วยงานต้นสังกัดอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแกนหลักที่เขาจะถามเลยค่ะก็วิธีที่แบบว่าเตรียมตัวยังไงเนาะยังไงไม่ให้แบบเราตื่นเต้นมากๆก็คือเราก็ต้องพร้อมอะพร้อมคือพร้อมทุกอย่างทั้งในเรื่องของแบบว่า เราเตรียมพร้อมในเรื่องของความรู้เนาะเมื่อกี้ก็คือเรารู้ว่าเราจะสมัครตำแหน่งไหนความคาดหวังขององค์กรน่าจะประมาณไหนแล้วเราก็เตรียมมาตามนั้นนะคะความรู้เนาะเกี่ยวกับตำแหน่งความสามารถที่แบบว่า ในเรื่องของการปรับตัวการแก้ปัญหาในตำแหน่งที่เราจะไปอยู่เนาะแล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรหรือหน่วยงานนั้นนะคะว่าองค์กรนี้มันมีแบบหน้าที่ยังไงบทบาทอะไรในการทำงานอะนะคะเราก็ต้องรู้ในเบื้องต้นในแบบคือเราอ่านผ่านๆมาที่พอจะรู้นะคะไม่จำเป็นจะต้องจำให้ได้ทั้งหมดเอาแค่ว่าเรารู้ว่าหน่วยงานเนี้ยนะเขาพัฒนาด้านไหนเขามีเป้าหมายอะไรวิสัยทัศน์เขานะคะวัตถุประสงค์เป้าหมายหลักๆของเขาอะมันคืออะไรเราก็ต้องรู้ในส่วนของตรงนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจและลดความตื่นเต้นได้เพราะว่าเรารู้ว่า หน่วยงานเนี้ยนะคะเขาต้องการคนแบบไหนแล้วเขาทำงานแบบไหนแล้วเขาไม่ถามนอกเหนือจาก น้อยมากที่จะถามนอกเหนือจากที่เกี่ยวกับการทำงานในหน่วยนั้นน่ะ เขาอาจจะถามอย่างอื่นที่เป็นข่าวสารหรือว่าอะไรยกตัวอย่างที่ยกตัวอย่างมาเพื่อที่จะวัดแค่พวกทัศนคติหรือว่าการแก้ปัญหาของเราอะนะคะประมาณนั้นเขาก็จะดู เกี่ยวกับการทำงานเป็นหลักนะคะความรู้ความสามารถเป็นหลักการแก้ปัญหาไหวพริบ นะคะหรือว่าการสร้างสรรค์การทำงานการพัฒนางานนะคะนั่นแหละประมาณนั้นเป็นหลักเลยนะคะความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับหน้าที่ตำแหน่งแล้วก็เกี่ยวกับบทบาทขององค์กรนั้นน่ะมันจะเป็นหลักถ้าเราเข้าใจเรารู้ว่าเขาแบบมีเป้าหมายอะไรแล้วขับเคลื่อนการทำงานในตำแหน่งของเราเนี่ยช่วยในการขับเคลื่อนในมุมไหนนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบช่วยเหลือการทำงานที่แบบเป็นการประสานความร่วมมือจากหน่วยอื่นๆหรือว่าในระหว่างหน่วยด้วยกันยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยมันเป็นการแบบบูรณาการการทำงานด้วยกันระหว่างในหน่วยงานเรากับหน่วยงานนอกเงี้ยในการทำงานให้แบบมันมีประสิทธิภาพอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้หลักๆนะคะเราเข้าใจประมาณนี้ถ้าแบบว่าจะทำสิ่งที่จะทำให้เรารู้แบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็คือการถามจากคนที่เรารู้จักที่เขาทำงานในหน่วยงานประมาณนี้สมมุติว่าเราไปสอบนะคะไปสอบตำแหน่ง นักทรัพยากรบุคคลนะคะอย่างเงี้ยเราก็ถามพี่รุ่นพี่หรือว่าคนที่เรารู้จักที่ทำงานตำแหน่งนี้ไม่ว่าเขาจะทำงานอาจจะอยู่คนละจังหวัดนะคะแต่เป็นหน่วยงานที่เป็นสังกัดเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบได้หรืออาจจะไม่จำเป็นจะต้องสังกัดเดียวกันก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นตำแหน่งเนี้ยรูปแบบการทำงานก็มักจะคล้ายกันนะคะดังนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะให้คำแนะนำได้ว่าเอาเวลาที่ เขาทำงานเนี่ยเราก็ถามเลยพี่ทำงานยังไงบ้างเนี่ยแบบพี่ทำประมาณไหนแล้วแบบงานยากไหม แล้วพี่ต้องแบบไปช่วยคนอื่นไหมหรืออะไรที่แบบเกี่ยวกับการทำงานของเขาในแต่ละวันน่ะนะคะเราก็ต้องถามมันเป็นแบบนี้ทุกช่วงเลยไหมหรือมันมีช่วงอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องร่วมงานกับหน่วยงานอื่นไหมพี่ต้องอบรมหรือว่าพี่ต้องทำแบบรูปเล่มหรือว่าประสานงานกับหน่วยงานไหนบ้างพี่ต้องทำ พี่คุยกับหัวหน้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไปถามเขามันจะทำให้เรายิ่งเข้าใจมากยิ่งขึ้นและจะทำให้เรารู้ด้วยนะว่าไอ้จุดที่แบบมันเป็นปัญหาหรือว่าจุดที่แบบว่ามันกำลังเป็นนโยบายหรือการกำลังเป็นที่แบบ ขับเคลื่อนอยู่อะ ว่าเขากำลังทำเรื่องอะไรกันอยู่ อย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เรารู้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จะทำให้เราจำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะมันเป็นบทสนทนาระหว่างคนที่ทำงานจริงแล้วเราอ่ะเป็นคนที่อยากรู้เหมือนเราคุยกันแล้วเราจะสามารถจำได้ง่ายด้วยนะคะแล้วเราสามารถที่จะเอาคำที่เราคุยกันอ่ะมาประยุกต์ใช้ในการตอบข้อสอบสัมภาษณ์ได้เพราะว่าเรารู้แล้วเราเข้าใจ รู้แล้วเข้าใจการทำงานในระดับหนึ่งเพราะเวลาที่เราอ่านในแบบในระเบียบในบทบาทหน้าที่ในตำแหน่งเราหรือว่าของหน่วยงานเราอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเข้าใจในหลักการนะคะแต่สำหรับหลักปฏิบัติเราสามารถรู้ได้จากคนที่แบบทำงานในหน่วยงานหรือว่าตำแหน่งนั้นๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเสริมความมั่นใจด้วยการเติมเต็มความรู้นะคะเกี่ยวกับการทำงานนั้นและในหน่วยงานนั้นนะคะ มันก็ทำให้เราแบบลดความตื่นเต้นไปได้เพราะว่าเรารู้เราเข้าใจมันจะมั่นใจว่าเราตอบคำถามได้อยู่แล้วแหละอะไรประมาณนี้มันก็จะลดความตื่นเต้นไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแต่งกายเราก็ต้องแบบคือการแต่งกายอ่ะมันก็ต้องดูสะอาดเรียบร้อยดูดีเนาะอยู่แล้วโดย เวลาเราไปสมัครงานมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็คือบางทีอ่ะ คนก็มักจะแบบว่าหาเสื้อผ้าหรือว่าชุดใหม่ๆไปสัมภาษณ์แล้วบางทีอ่ะมันเป็นชุดใหม่ที่เรามองว่าสวยแต่เวลาเราใส่นะคะคือเราอ่ะมีความรู้สึกว่าเออชุดใหม่ชุดเนี้ยสวยหล่อใส่แล้วน่าจะสวยน่าจะหล่อแล้วเราก็ไปเลือกซื้อมา เราแบบอยากได้แบบนี้เราอยากแบบเรียบร้อยหรือแล้วก็เป็นชุดใหม่เพื่อไปสอบสัมภาษณ์ให้มันดูดีที่สุดเราคิดแบบนั้นนะคะแต่บางทีอ่ะมันเป็นการที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะใส่แล้วสวยและหล่อแต่เวลาที่เราเอามาใส่จริงๆอ่ะเวลาที่ดูกระจกแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใส่แบบนี้แต่เราอาจจะเห็นในหุ่นหรือเราอาจจะเห็นเพื่อนเราอ่ะใส่ลุคนี้แล้วเขาใส่แล้วดูดีเขาก็แบบเราก็คิดว่าถ้าเราใส่มันก็จะน่าจะเป็นแบบดูดีแบบนั้นเหมือนกันแล้วเราก็ไปซื้อมาใหม่แล้วมาใส่ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแปลกไปเพราะมันไม่ใช่แนวเรานะแล้วเราก็ใส่แล้วไม่มั่นใจอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็อยากจะใส่เพราะมันเป็นชุดใหม่แล้วก็เป็นชุดที่น่าจะดูดี อย่างเงี้ยคิดเองแบบเนี้ยก็แนะนำว่าควรจะใส่ชุดที่เรามั่นใจนะบางทีอ่ะความมั่นใจอ่ะเราพาเพื่อนไปซื้อชุดให้ช่วยมองช่วยอะไรเงี้ยแล้วคนอ่ะที่เป็นเพื่อนกันแล้วพาไปซื้ออ่ะ คนอ่ะส่วนใหญ่ก็ชอบบอกว่าหล่อดีเธอแบบใส่อันนี้แล้วดีคนส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าไม่ค่อยทำลายน้ำใจกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยอะไรก็แบบดูดีไปหมดนะคะหล่อสวยดูดีโอเคนะดีกว่าแบบเธอไม่ค่อยได้ใส่ชุดนี้พอเธอใส่ชุดนี้แล้วก็โอเคเลยนะอะไรเงี้ยและเราอ่ะณนาทีนั้นอ่ะเราก็เชื่อไง เราก็เชื่อแล้วเราก็รู้สึกว่าเพื่อนก็แบบว่าสนับสนุนแล้วคนขายก็ยิ่งเชียร์อุ้ยอันเนี้ยดูดีอะไรเงี้ยเขาก็อยากขายของไงแล้วเราแบบว่าพอคนพูดว่าใส่แล้วดูดีเราก็รู้สึกดีไงแล้วมันทำให้แบบตัดสินใจว่าโอเคชุดนี้แหละจะใส่ไปสัมภาษณ์แล้วก็ซื้อมาพอซื้อมาแล้วก็แบบซักเสร็จหรือว่าเอามาลองกลับมาลองอีกเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันดูดีจริงๆหรอทำไมเรารู้สึกว่ามันแปลกๆเอ๊ะทำไมเวลาเดินมันแบบนี้เอ๊ะทำไมตรงนี้มันไม่รู้สึกไม่ถนัดมันรู้สึกไม่ชินเลยอันนี้มันแบบยังไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ยพออยู่คนเดียวเป็นแบบนี้อ่ะแล้วเราก็เลยกลายเป็นว่าแต่เพื่อนบอกว่าดูดีเจ้าคนที่ร้านก็บอกว่าโอเคอะไรเงี้ยถ้าเราฝืนใส่ไปอ่ะมันจะกลายเป็นความไม่มั่นใจของเราเลยเพราะเวลาที่เราไปเห็นคนหน้าห้องสัมภาษณ์มันก็แบบเฮ้ยคนนั้นดูดีคนนี้มั่นใจใส่แล้วไม่เห็นจะต้องแบบว่าเป็นของใหม่แต่เขาใส่แล้วดูดีแบบนี้ก็ดีเขาแต่ถ้าเราใส่ไปชุดใหม่ก็ช่างเหอะแต่เราแบบ มันรู้สึกแปลกตรงนี้มันก็จะรู้สึกอย่างนั้นแหละมันก็จะรู้สึกอยู่งั้นเอ้ยมันตรงนี้มันป่องไปไหมเนี่ยคนอื่นเขาจะมองว่าเราคือมันก็กังวลเรื่องชุดอย่างเงี้ย แบบชุดที่เราไม่ค่อยใส่หรือปรับลุคมาใหม่คนอื่นบอกว่าสวยแต่เราไม่มั่นใจก็ไม่ควรใส่นะคะประมาณนี้ ไม่จำเป็นต้องใหม่เอาชุดเดิมที่แบบเป็นตัวเก่งของเราก็ได้ขออย่าให้มันแบบอย่าให้มันหมองจนเกินไปอะไรแค่นั้นก็พอแล้วนะคะเอาที่มั่นใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องหลักที่2เลยที่เราแบบว่าจะต้องนี้แล้วก็ สิ่งที่เราเตรียมไปนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไม่จำเป็นจะต้องเลิศหรูดูดีไม่ต้องจ้างก็ได้นะคะบางทีถ้ามันสิ้นเปลืองการที่เราจ้างทำแบบสวยเวอร์วังเขาก็ไม่ได้เอาตรงนั้นมาตัดสินเรา 100% หรอกบางทีเราก็มองเลยนะว่าการที่แบบว่า คนที่ทำสื่อหรือว่าทำโบชัว แฟ้มอะไรที่มันรู้สึกแบบว่า มันสุดยอดอะมันสวยแต่ถ้าเป็นเราถ้าเราเป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์แล้วเอาที่แบบดีๆนั้นมาเราคิดเลยว่าทำเองไหมนะคะใช่เรามีความสามารถในการบริหารจัดการเราสามารถใช้เงินในการแบบว่าซื้อได้หรือว่าจ้างทำได้แต่ว่าสำหรับเรานะคะมุมมองก็คือว่า ถ้าแบบว่าใช้เงินในการจ้างเขาหรือว่าซื้อมานะคะมันก็เป็นความสามารถระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าทำเองถ้าให้เลือกระหว่างแบบทำแบบสวยแบบเป๊ะเลยแล้วก็ แล้วก็แบบดูดีอะนะคะเหมือนจ้างทำไม้อะมันก็สวยนะแต่ถ้าเราให้เราเลือกระหว่างแบบไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ในระดับกลางแต่ว่าเขาทำเองด้วยตัวเองเงี้ย ก็เราจะเลือกคนที่ทำเองนะคะมันก็บ่งบอกถึงว่าสองคนนี้แบบมีความมุ่งมั่นที่จะทำประวัติตัวเองมานะคะในว่าแม้ว่าเราจะจ้างทำเราก็ต้องแบบ list ประวัติอะไรให้เขาอะใช่ไหมเขาถึงเอาไปทำในรูปแบบที่สวยงามได้แต่สำหรับอีกคนหนึ่งอะทั้ง list ประวัติเรียบเรียงเองอะไรเองแล้วก็มาทำเองถึงแม้มันจะไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ไม่ได้สวยที่สุดแต่ว่าเรารู้สึกว่าแค่มันเกิดจากความตั้งใจแล้วก็เกิดจากการที่เขาพยายามทำด้วยตัวเองอะเราก็จะเลือกคนที่แบบพยายามทำด้วยตัวเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเลือกเลยจะไม่เลือกอันที่ perfect ด้วยจากการบริหารจัดการแต่เป็นฝีมือคนอื่นเนี่ยเราก็จะให้ คะแนนไม่ได้ดูความสวยงามความ perfect นะคะเราดูที่ความแบบเอาใจใส่ตั้งใจในการทำเพื่อเอามานำเสนอนะคะเพราะสาระก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะประมาณนั้นสาระก็คืออยู่ที่คะแนนมาเป็นหลักเนาะแล้วก็ความสามารถในเรื่องของการตอบคำถามสอบสัมภาษณ์อะไรที่เป็นหลักในเรื่องของการทำงานทัศนคติหรือว่าการแก้ปัญหาหรือปฏิภาณไหวพริบที่เกี่ยวกับตำแหน่งนั้นเป็นหลักนะคะประมาณนี้ถ้าเป็นเรานะคะเป็นคณะกรรมการนะก็อยากจะบอกทุกคนว่าไม่เวลาที่เราไปอยู่หน้าห้องอ่ะไม่จำเป็นอ่ะของที่เราถือไปอ่ะมันจะต้องเยอะแล้วเราไปเห็นคนโอ้โหถือแฟ้มหนามาแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะคะว่าเฮ้ยเขาเตรียมมาเยอะจังเขาอะไรมาเราไม่ต้องไปกังวลค่ะมันเรื่องของเขานะคะเราแค่ของเราสิ่งที่เราเตรียมไปแค่นั้นนะคะแล้วว่าเราเตรียมมาเราออกแบบมาเราคิดมามันดีที่สุดแล้วแหละคือมันอยู่หน้าห้องแล้วคุณจะไปบอกมองว่าใครดีกว่าเราไม่ได้แล้วนะคะเราจะทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดีทำไมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปห้องสอบถ้าเรารู้สึกไม่ดีข้างนอกเข้าไปมันก็จะทำให้เรารู้สึก ความรู้สึกที่เรารู้สึกมันจะแสดงออกมาแล้วก็บางทีอ่ะ เราทำให้เราอ่ะรวนในเรื่องของความคิดด้วยแล้วก็การแสดงออกทางสีหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่ได้ เราก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่เรามีคิดถึงสิ่งดีๆที่เรามีอยู่นะคะก็ให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราเตรียมไปนะคะเพราะเรามีความตั้งใจดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าใครจะเอามาเยอะจะเอามาสวยกว่าเรามากแค่ไหนแต่ขอให้ภูมิใจกับสิ่งที่เราเตรียมไป แล้วก็รู้สึกดีกับมันนะคะเขาจะเยอะจะสวยแค่ไหนก็เรื่องของเขาแล้วแหละเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราอะ แบบรู้สึกหล่นนะคะมันจะมีทั้งความหน้าห้องอ่ะมันจะมีทั้งความรู้สึกตื่นเต้นกังวลความลนความแบบ กลัว คือมันหลายอารมณ์มากหน้าห้องสอบสัมภาษณ์นะคะเราก็ต้องบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้แล้วก็การที่จะทำให้เราแบบมีสติมากที่สุดก็คือ การทำสมาธิแต่การทำสมาธิมันไม่ใช่ว่าเราไปนั่งสมาธินะคะมันการทำสมาธิมันมีหนึ่งการนั่งสมาธิใช่สองก็คือการแบบอยู่กับตัวเองอยู่แบบว่าโฟกัส ตรงหน้าเราแบบ มีสติกับสิ่งที่เราเตรียมไปแล้วก็ คืออยู่แบบนิ่งๆไม่ต้องไปใส่ใจกับสิ่งที่ทำให้เรากังวลมากนะอาจจะแอบแวบฟังบ้างในสิ่งที่เขาออกมาจากห้องสัมภาษณ์แล้วก็เตรียมตอบคำถามในเรื่องนั้นๆไว้ออกแบบถ้าเขาถามแบบนั้นเราจะตอบยังไงนะคะแต่ก็อย่าลืมสิ่งที่เราเตรียมไปว่าเราจะพูดอะไรนะคะอย่าลืม สคริปต์ในการแนะนำตัวเราต้องเตรียมไปก่อนเพื่อลดความตื่นเต้นเพราะว่าคือทุกอย่างมันตื่นเต้นหมดแล้วพอเข้าไปเรามักจะลืม เราก็ต้องแบบ เตรียมสคริปต์เราไปเลยว่าเราจะพูดอะไรก่อนนะคะว่าแนะนำตัวยังไงนะชื่อภูมิลำเนา การศึกษาความสามารถพิเศษ ประวัติการทำงานนะคะเอาคร่าวๆนะคะแล้วก็ประมาณนี้นะคะ แนะนำเนาะเข้าไปก็จะทักทายยังไงรูปแบบไหนเตรียมเขาพูดเลยเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แนะนำตัวเอง ค่ะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เตรียมคำพูดในก่อนที่เราจะเดินออกมาด้วยว่าเราจบค่ะกับคณะกรรมการถามจบแล้วอะนะคะถ้าเขาเปิดโอกาสให้เราพูดเขาบอกว่ามีอะไรจะพูดไหมเราก็เตรียมคำพูดนั้นไปด้วยนะคะนิดหน่อยไม่ต้องยาวมากแล้วก็คำลานะคะก่อนที่จะออกมา จะต้องเตรียม step ไว้นะคะ 2-3 step ประมาณนี้นะคะมันจะทำให้เราแบบ ทำเป็น step เลยที่เป็น step ที่เราจะต้องทำอยู่แล้วนะคะด้วยค่ะประมาณนี้ นะคะอันนี้ก็แบบว่ามาแชร์คร่าวๆเพื่อถ้าเราเตรียมแบบดีแบบนี้มันก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเราแทบจะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเพราะว่าเราเตรียมไปหมดแล้วทั้งสคริปต์การแนะนำตัวการก่อนจะออกมาการกล่าวลาอย่างเงี้ยเราเตรียมไปหมดแล้วนะคะแล้วความรู้ที่เขาน่าจะถามเราก็เตรียมแล้วนะคะแล้วก็ไปฟังหน้าห้องสอบคำถามที่ออกมานิดหน่อยนะคะ เราก็ไม่น่าจะมีอะไรจะต้องตื่นเต้นแล้วนะถ้าเราพร้อมขนาดนี้กับการแต่งกายที่เรามั่นใจไปมันก็หมดแล้วนะคะหมดแล้วไม่ใช่แค่ชุดนะคะผู้หญิงเนี่ย ไม่ได้มีแค่ชุดเนาะ ผู้หญิงก็จะมีเรื่องของทรงผมด้วยเพราะผู้หญิงจะเป็นคนผมยาวใช่ไหมแต่ผู้ชายเนี่ย มันไม่ต้องเซ็ตทรงมากมายก็ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ผู้ชายส่วนใหญ่มันจะเป็นทรงของเขาอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครแบบว่า ติดเขาเรียกว่าอะไรอะทาแบบว่าให้มันเป็นทรงนิดหน่อยมันก็จะดีมากแต่ว่าผู้หญิงมันจะเยอะกว่าในเรื่องของว่าผมยาวจะเก็บผมจะมัดผมจะทรงไหนดีอะไรเงี้ยนะคะมันจะมีความแบบรายละเอียดเยอะกว่า ก็ไปดูในเรื่องของทรงผมนะคะว่าเราจะเก็บยังไงไม่ให้เรากังวลเกี่ยวกับทรงผมนะคะกับในเรื่องของรองเท้าเพราะว่าผู้หญิงก็จะมีในเรื่องของส้นสูงนะคะการเดินต้องระวังถ้ารองเท้าคู่ใหม่ใส่แล้วไม่มั่นใจอย่าใส่นะคะเพราะจะทำให้เราสะดุดล้มได้นะคะเวลาเราเดิน มันก็จะเป็นความกังวลไปอีกรูปแบบหนึ่งเราพยายามที่จะตัดความกังวลเราให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าแค่เรากังวลในเรื่องของการตอบคำถามมันก็ตื่นเต้นมากพอแล้วนะคะก็อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆแล้วทำให้รำคาญใจกังวลใจเล็กๆน้อยๆก็ควรตัดให้หมดนะคะประมาณนี้แล้วเราสัมภาษณ์แค่ไม่กี่นาทีเองเราก็หักห้ามใจในการคิดอย่างอื่นนะคะไม่ต้องคิดไปว่าชีวิตจะกำลังเจอกับปัญหาอะไรเอามันไว้ก่อนนะคะเราก็โฟกัสแค่สิ่งที่เรากำลังจะทำตรงหน้ากำลังจะสัมภาษณ์ในหน้าห้องสอบเนี่ยนะคะให้มันเสร็จให้มันจบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาคิดนะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาดราม่าอะไรก็ตามในชีวิตนะคะเอามันเก็บไว้ก่อน ประมาณนี้นะคะคืออย่าไปคุยกับใครเยอะนะคะหน้าห้องอ่ะมันจะทำให้เรายิ่งกดดันยิ่งกังวล ไม่เฉพาะแค่หน้าห้องนะคะญาติพี่น้องวงแฟนเพื่อนร่วมงานอะไรก็ช่างวันนั้นก็คืออย่าเพิ่งเมาส์ค่ะก็คือแบบเราตื่นเต้นแค่ไหนเรามีอะไรจะระบายไม่งั้นมันจะหลุดสติหลุดไปค่ะถ้าเราจะอยากระบายอะไรหรือเราจะอยากแบบว่าปรึกษาอะไรอ่ะนาทีนั้นอ่ะถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความรู้ที่จะแวบเข้ามา หรือว่าแบบเราต้องการคำตอบในเรื่องของความรู้เผื่อได้ใช้ในห้องสอบไม่ต้องติดต่อใครเลยนะคะถ้า เราก็อยู่ของเราไปไม่งั้นสติเราจะหลุดนะคะบางทีเราไปบ่นแล้วเพื่อนก็บ่นซ้ำอีกแล้วคือมันหลุดลอยไปทำให้เราอะ มีพลังงานที่อารมณ์ที่แบบว่ามัน drop ลงอะ อารมณ์ลบนะคะอารมณ์บ่นอารมณ์เครียดอารมณ์ยิ่งลบไปใหญ่มันยิ่งทำให้เราแบบว่ามีพลังงานที่ไม่ดีอ่ะ นั่นแหละหรือว่าบางทีอ่ะเราไปรับรู้อะไรมายิ่งทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจรอให้เราสอบเสร็จก่อนแล้วเราค่อยแบบเราค่อยคุยทีเดียวเลยดีกว่านะคะเพื่อตัดความกังวลใจระหว่างที่เรายังสอบไม่เสร็จอันนี้ก็คือคำแนะนำ ที่เราต้องทำให้ได้ <laughs> ไม่งั้นเราแบบถ้ามันดีมันก็ดีไปนะคะแต่ถ้าไม่ใช่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบพลังงานลดลงไปอีกด้วยนะคะในเรื่องของพลังงานดีๆอ่ะมันก็จะอาจจะหายไปนะคะให้เราอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็สร้างพลังงานความมั่นใจแบบให้อยู่ในตัวเราเองอ่ะเหมือนเราสร้างเองอ่ะให้ได้ในนาทีนั้นนะคะในช่วงเวลาที่ก่อนเข้าห้องสอบหรือว่าช่วงเวลาที่กำลังสอบอยู่เรารักษาพลังงานดีๆเอาไว้ให้ได้